อย่าเป็น ใช้คำว่าอะไรดีนะ อย่าเป็นช่างตามหนังสืออย่างเดียวอ่ะ ต้องเป็นช่างประยุกต์ ต้องเข้าใจด้วยนะว่าอะไรเป็นอะไรแล้วดูความเหมาะสมที่มันจะต้องทำด้วยนะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยตามหนังสือเขาบอกอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ไม่ใช่นะ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสนะครับวันนี้เราอยู่กับ Nissan Big M ตัวแรกเลยนะครับเป็น น่าจะตัวแรกแหละเป็นตัว Big M หน้าหักอะเครื่องฝาแดงไม่ใช่ฝาแดงเครื่องฝาขาวไม่ใช่ฝาแดงเครื่องฝาแดงจะเป็นตัว2ใส่คอรหัส N6 นะครับเดี๋ยวพาไปดูบนพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบนพวงมาลัยนะว่าเป็นไงแต่ว่าอันเนี้ยที่น่าสนใจคือตรงนี้ แกะให้ดูก่อน ข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นจานแบบนี้นะ เสร็จแล้วไอ้ตัวเตะก้านไฟเลี้ยวอ่ะมันจะต้องเป็นเหล็กเสียบตรงนี้เนี่ย อันนี้น่าสนใจตรงนี้เลยมาถ่ายคลิปให้ดู แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปใส่กันนะครับใส่ไม่ยากหรอกพอดีเมื่อกี้ผมแกะออกมาแล้ว นี่ ในชุดนะเขาจะมีตัวก้านเหล็กตรงนี้นะ สนใจรถรุ่นไหนนะครับถามมาได้นะผมมีคอแทบทุกรุ่นเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมดิวกับElevo ตรงๆแล้ว สามารถเช็คผมได้นะเดี๋ยวผมจะเช็คเขาให้ว่ารุ่นนี้ใส่คออะไรรุ่นนี้ใส่คออะไรนะ มา เดี๋ยวผมจะใส่นี้ให้ดูก่อน ตัวพวงมาลัยนะครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้2อัน สังเกตดีๆเห็นไหมมันจะมีรูอยู่แล้วเอาเหล็กอันนี้ใส่ลงไปเลย มันจะไปเตะไฟเลี้ยวในรถ นี่ใส่ลงไปอย่างนี้ นะ แล้วเราก็กดมันลงไปนะครับให้แน่นนะเดี๋ยวผมจะไปเอาครีมจับอีกทีหนึ่งอันนี้ให้ดูสาธิตเฉยๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันครับ โอเคดูตรงนี้ก่อนนะครับ มาใกล้ๆ นี่นะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวขวานะเห็นไหมมันจะมีก้านลงมาเราก็จะเขาที่เขามีเหล็กมาให้เนี่ยเดี๋ยวพอเหล็กตรงนี้มันจะมาเกี่ยวเวลาเราหมุนพวงมาลัยนะมันก็จะดันคอนี้ออก เหมือนกันนะครับพอเรายกขึ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นเห็นไหม เนี่ย นี่แหละตรงนี้แหละเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาคอพวงมาลัยใส่ลงไปนะ อย่าลืมนะครับไม่ใส่นี่เดี๋ยวมันเลี้ยวแล้วมันไม่เตะนะ เหมือนเดิมนะอ้าวใส่คอไปตรงๆ โอเคไม่ไข ยังไม่ไขน็อตเดี๋ยวจะรถไปวิ่ง เดี๋ยวผมใส่น็อตแค่2ตัวก่อน อย่างที่บอกนะอันนี้ที่ผมทำรีวิวให้ดูทีแล้วนะnadi แบบก๊อปไม่เหมือนนะ พอดีเลยนานๆทีเราจะมีแป้นแต่แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้นี่ด้วยไอ้ตัวสังกะสีรองคอด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราเอารถไปตั้งพวงมาลัยก่อน อัดไว้ยังเนี่ย
กำลังอัด
นั่นแหละ วันนั้นล้างเองเลยคันเนี้ย อึ๊บ โหพวงมาลัยแม่งยกสูงดีว่ะ เสียงแอร์มันดังครับมันเข้ารถ <laughs> พวงมาลัยไม่ตรงแน่ๆเดี๋ยวเราไปตั้งเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นนะตรง ที่มันตรงๆอ่ะนะ อุ้ยคันนี้ขับมานั่งคันนี้มาตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่ น่าจะช่วงป.5 ป.6 อะมั้งคันนี้รถ R โอเคพวงมาลัยไม่ตรงนะ เราชะลอเลยเดี๋ยวเราไอ้นี่ เราขยับพวงมาลัยเอา โอเคไม่ตรงขนาดนี้นะครับขอพวกนี้ก่อน อันนี้นะถ้าไม่ตรงถ้ามันเอียงอยู่ขนาดนี้นะเราสามารถสับพวงสับกลับขึ้นมาเฟืองหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะ นี่นะ นี่แล้วก็กลับมาเฟืองหนึ่งเลยนี่ นะแล้วเราไปลองกันอีกทีหนึ่งดูเดี๋ยวมันจะตรงไหม แต่ถ้ามันนิดเดียวอย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้องไปตั้งคอไก่ รถมันกินซ้ายอ่ะเดี๋ยวขออีกแก๊กหนึ่ง พอรถมันกินซ้ายเราจะต้องดึงพวงมาลัยขวา โอเค ตรงละ นะถ้าเราไม่เอามาวิ่งนะเรียบร้อยเนี่ยรถมันกินซ้ายมือผมต้องดึงพวงมาลัยมาข้างขวานิดนึงนะมันก็เลยจะดูเอียงขวานิดๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองตัวเตะไฟเลี้ยวกันแต่คิดว่าน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวากันเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามันเตะไม่เตะนะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองแล้วแต่ไม่ดังนะครับคันนี้ ได้ยินเสียงเอียดๆไหมโอ้ย เนี่ยได้ยินเสียงเอียดไหม
อืม
เดี๋ยวต้องไปเอาจาระบีหยอดนะ เดี๋ยวไปเอาจาระบีป้ายหน่อยข้างหลังดิถ่ายข้างหลัง เห็นไหม เห็นมันมาจอดไหม
ทำไม
เมื่อกี้มันมาเหมือนจะไม่เบรก
แล้ว
เสียว อยากกินหมูกระทะ โอเค อ่ะ ตีกลับนะเห็นไหมแปลว่าใส่ตรงละ อีกที
อัน10 บาท
มาดูดิ อุ้ยวันนั้นได้เสื้อแจ๊สพาวด้วยตัวละ 50เนี่ยแหละ
ที่ไหน
โอเคเรียบร้อย เราใส่น็อตได้เลยนะ กันหลุดกันหลุดโหใส่แม่งเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนอันนี้ต่อ เคยสงสัยไหมว่าเขาให้มาทำอะไรเนี่ย อันนี้มันเป็นแผ่นรองแป้นแต่นะ คือพอเราเป็นแป้นแต่แบบแป้นแต่แบบมีฝาไม่ใช่แป้นแต่ตัวลอยอ่ะเราจะต้องใช้สังกะสีตรงนี้รองนะครับ รองเข้าไปแบบนี้นะคว่ำลงไปนะ คว่ำลงไปในคออย่างนี้ นะ แล้วเราก็เอาแป้นแต่เนี่ยกดลงไปเพราะว่าตัวเนี้ยตัวเหล็กตัวเนี้ยเขาจะดันกับสังกะสีแล้วตัวเนี้ยมันจะดันให้แป้นแต่อยู่กับที่ อย่างนี้ นี่อย่างนี้ ด้านหลังเนี่ย เขามี ขาให้เสียบ2อันให้เสียบอันกลางนะครับเสียบอันริมไม่ได้นะ อันริมเป็นขาแบบเหมือนให้ใส่2สายอะไรเงี้ยอันริมเวลาแตะแล้วมันจะโดนเลยให้เสียบอันนี้ ใส่ลงไปตาม mark นะผม mark ผมอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เสียบอันกลาง โอเค แล้วก็ใส่แผ่นลงไปครับตาม mark นี่ พอใส่ลงไปเสร็จ พวงมาลัยประกบนะครับ เอาแป้นแต่บนเอาแป้นฝาครอบแต่ด้านบนประกบลงไปนะ ใส่น็อตลงไปตัวกัน นี่อย่างนี้ แล้วก็ใส่น็อตลงไป ไขลงไปหน่อยๆนะ ไขให้แค่พออยู่นะไม่ต้องไปไขแน่น อ๋อนี่เขาจงใจให้แป้นมันลอยขึ้นมานี่หว่า โอเคกลับข้าง ก่อนเขาจงใจให้แป้นมันลอยขึ้นมาถ้าอย่างเงี้ยถ้าใส่อย่างนี้แล้วประกบลงไป อย่างนี้นะถ้าใส่แบบนี้นะ แล้วประกบลงไป แป้นแต่มันจะบุ๋มลงไปเห็นไหมมันไม่สวยเขาจงใจให้แป้นมันสูงขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องกลับข้าง นี่เราต้องกลับข้างขึ้นมาอย่างนี้นะเห็นไหม พอกลับข้างขึ้นมาแล้วเงี้ยพอเราใส่เข้าไปเงี้ย ตัวแป้นมันจะลอยขึ้นมาข้างบน โอเคเนี่ยแป้นมันจะลอยขึ้นมาข้างบนละพอประกบฝาแล้วมันก็จะสวย อย่างนี้ นะมันจะเสมอขึ้นมาพอดีเห็นไหม โอเคไม่ใช่สับแต่จะใส่นะครับต้องดูด้วยนะ ดีไซน์เขายังไงนะ อย่าเป็น ใช้คำว่าอะไรดีนะ อย่าเป็นช่างตามหนังสืออย่างเดียวอ่ะ ต้องเป็นช่างประยุกต์ ต้องเข้าใจด้วยนะว่าอะไรเป็นอะไรแล้วดูความเหมาะสมที่มันจะต้องทำด้วยนะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยตามหนังสือเขาบอกอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ไม่ใช่นะ เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างนะครับ โอเคขันลงไปอย่าเพิ่งแน่นนะเดี๋ยวเราต้องขันตัวอื่นอีก เพราะถ้าเราขันแน่นแล้วมันจะขยับยาก เรียบร้อยครับพวงมาลัย nadi ก๊อปไม่เหมือนบนรถ Nissan Big M <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวมีอะไรเรามาดูกันต่อนะครับพรุ่งนี้นะสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ